อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม หน่วยต้นก้างปลาสุกที่พี่น้องนะนี่ นี่ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ก็มีฮอดหน่วยเฮิม หน่วยดิบหน่วยสุก แล้วก็ มีดอก นี่ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือต้นก้างปลาเด้อพี่น้องเด้อ นกหลายชนิดก็มักกินเด้อพี่น้องเด้อลูกหรือเมล็ดหรือเอ่อผลไม้หรือผลผลเด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิดเว้าผิดโทษทีครับผม ผลสุกๆนกมักกินครับผมพี่น้อง <coughs> ต้นนี้เอาไปเฮ็ดบอนไซก็งามพี่น้องเด้อ นี่ ผมได้ทดลองเอาไปเฮ็ดแล้วครับผม ปรากฏว่าดูแลง่ายครับผม อันนี้เป็นการเก็บบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งกัน ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ